สวัสดีค่ะ นอกจาก LISA จะเป็นที่ชื่นชอบของบลิงและแฟนๆทั่วโลกแล้ว LISA ยังเป็นที่รักของคนในวงการแฟชั่นระดับโลก และไม่ใช่เท่านั้นนะนะคะ ความเป็นมืออาชีพ และความเป็นธรรมชาติของ LISA ก็ทำให้คนในวงการบันเทิงระดับโลกนะชื่นชอบเธอ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง วันนี้แอดมินขอพูดถึงคุณ LOIC ปรีชองนะคะ ผู้กำกับภาพยนตร์วงการแฟชั่นระดับโลกถ้าเพื่อนๆยังจำได้คงคุ้นหน้าคุ้นตากับคุณ LOIC นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยเคยกำกับการถ่ายทำภาพยนตร์แฟชั่นในงาน Celine Spring and Summer เมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่ LISA เนี่ยเธอได้เดินทางมาร่วมงานแฟชั่นในครั้งนั้นด้วย คุณ LOIC ยังกล่าวถึงความประทับใจในครั้งนั้นนะคะ ว่าเขาเนี่ยไม่เคยเห็นปรากฏการณ์นี้มาก่อนในชีวิตที่เป็นผู้กำกับถ่ายทำภาพยนตร์แฟชั่น โดยปกติแล้วบริเวณด้านหน้าของงานแสดงแฟชั่นโชว์ของเซลีนจะค่อนข้างเงียบเหงา แต่เมื่อฝูงชนทราบว่า LISA เธอมาร่วมงาน บริเวณด้านหน้าของสถานที่จัดงานแฟชั่นก็ไม่เงียบเหงาอีกต่อไป เนื่องจากแฟนๆของ LISA จำนวนมากมายมารอพบเธอ นอกจากนี้นะคะ เมื่อเวลาที่ LISA เธอเดินเข้างาน ฝูงชนก็ต่างตะโกนเรียกชื่อของเธอดังกึกก้องว่า LISA LISA ไปทั่วบริเวณ และนั่นเป็นสิ่งที่เขารู้สึกประทับใจที่เห็นปรากฏการณ์สุดพิเศษนี้ ในฐานะที่เขาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ในวงการแฟชั่นระดับโลก และในครั้งนี้นะคะกับงาน Celine Men Paris Fashion Week ที่ผ่านมา จากความประทับใจที่มีต่องาน Celine Spring and Summer ปี สองพันยี่สิบ ที่มีต่อ LISA BLACKPINK แล้วเนี่ย ในครั้งนี้คุณ LOIC ไม่พลาดที่จะมาถ่ายทำภาพยนตร์แฟชั่นอีกครั้ง และเขาก็ยังคงได้เห็นปรากฏการณ์เดิม Impact ของ LISA จากงานในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าฝูงชนเนี่ยก็ยังมารอพบ LISA มากมายมหาศาลเช่นเดิมและมีภาพประทับใจออกมาให้เราได้เห็นด้วยนะคะ เมื่อคุณ LOIC ได้เดินไปทักทาย LISA และ LISA เธอก็จับมือทักทาย ซึ่งเป็นโมเมนต์ที่ดูแล้วน่ารักมากๆ แล้วก็ตอกย้ำว่า LISA เนี่ยเธอเป็นที่รักของคนในวงการแฟชั่นระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังก็ต่างชื่นชม LISA นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆ Vogue Business ยังได้ประเมินว่าการที่ LISA เนี่ยเธอโพสต์สินค้าแบรนด์เซลีนลงบน ไอ จี ของเธอได้สร้าง เอ็ม ไอ วี หรือ Media Impact Value และนั่นก็คือมูลค่าผลกระทบความมีอิทธิพลต่อสื่อเป็นตัวเลขถึง หนึ่งจุดสามเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ สี่สิบหก ล้านบาทไทย และแอดมินต้องขอเน้นย้ำนะคะว่านี่คือแค่ LISA เธอโพสต์สินค้าของเซลีนลงใน ไอ จี Story ของเธอเท่านั้น ก็สร้างมูลค่าให้กับแบรนด์มากมายมหาศาล จนมีคำกล่าวว่าตัวเลข เอ็ม ไอ วี ที่ LISA โพสต์แบรนด์เซลีนลงบน ไอ จี ของเธอมีมากกว่าที่ทางแบรนด์เซลีนสร้างในช่องทางต่างๆเสียอีก แล้วก็เป็นเรื่องน่ายินดีมากๆนะคะ ที่ในวันนี้เนี่ยเราได้เห็น LISA ซึ่งเป็น Global Brand Ambassador เพียงหนึ่งเดียวของเซลีน ได้จับมืออีกหนึ่งแบรนด์คู่บุญของเธอ ทะยานสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ จนทำให้แบรนด์แฟชั่นสุดหรูระดับโลกอย่างเซลีน ได้รับฉายาว่าเป็นแบรนด์หรูที่เติบโตเร็วที่สุด สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ